จากทางกฟผ.หรือว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะช่วยลดค่าไฟให้กับประชาชนสองเดือนนี้คือกรกฎาคมถึงสิงหาเอารายละเอียดจะเป็นอย่างไรมาดูกันเลยค่ะ เป็นความทุกข์ใจของคนไทยในยามนี้เนี่ยนะคะซึ่งตอนนี้เหมือนจะมีข่าวดีแล้วการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่า พี อี เอ มีมาตรการช่วยเหลือผู้ใช้ไฟฟ้าเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากโควิด สิบเก้า ตามมติครม.ค่ะสำหรับผู้ใช้ไฟประเภทบ้านอยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็กเป็นเวลาสองเดือนนะคะก็คือกรกฎาคมถึงสิงหาคม ดังนี้โดยผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยประเภทที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะใช้ไฟฟ้าไม่เกิน เก้าสิบ หน่วยก็คือบอกว่าบ้านหลังเล็กๆทั่วไปอะค่ะอันนี้ใช้ไฟฟรีไปเลยสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าเกิน เก้าสิบ หน่วยใช้ไฟฟรี เก้าสิบ หน่วยแรกแล้วก็ตั้งแต่หน่วยที่ เก้าสิบเอ็ด ก็จ่ายตามค่าไฟปกติ นะคะต่อไปส่วนผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยประเภทที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง และ หนึ่งจุดสอง อันนี้จะได้รับส่วนลดค่าไฟโดย ใช้หน่วยการใช้ไฟฟ้าเดือนกุมภาพันธ์ปี หกสี่ เป็นฐานสำหรับการคิดเงินนะคะหากใช้ไฟฟ้ารายเดือนน้อยกว่าหรือเท่ากับที่ใช้ไฟเดือนกุมภาพันธ์ก็คิดไฟฟ้าตามหน่วยการใช้ไฟจริงนะคะทั้งนี้หากใช้ไฟฟ้ารายเดือนมากกว่าหน่วยการใช้ไฟฟ้าของเดือนกุมภาพันธ์แต่ไม่เกิน ห้าร้อย หน่วยก็จะคิดค่าไฟฟ้าเท่ากับหน่วยเดือนกุมภาพันธ์นะคะเขามีวิธีคิดของเขาทีนี้มาดูถ้าใช้ไฟฟ้ามากกว่า ห้าร้อย หน่วยนะคะแต่ไม่เกิน หนึ่งพัน หน่วยก็จะคิดค่าไฟเท่ากับหน่วยของเดือนฐานกุมภาพันธ์บวกด้วยร้อยละห้าสิบของหน่วยไฟที่ใช้เกินมาจากเดือนกุมภาพันธ์นะคะเนี่ยเขาก็จะมีประเภทของการช่วยเหลือนะคะซึ่งบางทีอาจจะเป็นภาษาทางการไฟฟ้าของเขาเนี่ยนะคะแต่ว่าใครที่สงสัยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวเราให้เบอร์ไว้ก่อนเลยสายด่วน หนึ่งหนึ่งสองเก้า พี อี เอ Contact Center ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะแต่ยังไม่ต้องโทรค่ะเพราะเดี๋ยวเราจะพูดคุยกับท่านรองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกันตอนนี้เลยนะคะคุณภาณุมาศ ลิ้มสุวรรณค่ะท่านรองผู้ว่าภาณุมาศคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปิยฉัตรครับ
ค่ะก่อนอื่นขอกราบขอบพระคุณการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคลดค่าไฟให้เรานะคะอย่างน้อยถอนหายใจได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะอยากจะให้ท่านรองผู้ว่าช่วยอธิบายหน่อยในการลดค่าไฟบางทีมันมีหลายประเภทนะคะเอากลุ่มที่จะได้รับผลประโยชน์มากที่สุดก็คือประชาชนทั่วไปธุรกิจขนาดเล็กกันก่อนเลยวิธีการลดค่าไฟใช้ฐานของเดือนกุมภาพันธ์มันลดยังไงคิดยังไงอธิบายเป็นภาษาชาวบ้านได้เลยค่ะท่านรองผู้ว่าขา
นะครับขอบคุณมากครับคุณปิยฉัตรครับ
ค่ะ
สำหรับประเภทที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับที่ว่าใช้ไฟฟรี เก้าสิบ หน่วยแรกเมื่อกี้คุณปิยฉัตรได้พูดคุยผมฟังดูชัดเจนมากนะครับก็น่าพี่น้องประชาชนเข้าใจแล้วแต่ว่าถ้าเป็นบ้านอยู่อาศัยประเภท
ค่ะ
หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง และก็ หนึ่งจุดสอง ซึ่งอันนี้ก็บอกว่าจะได้รับส่วนลดนะครับโดยใช้ ใบแจ้งค่าไฟฟ้าเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนเนี่ย
อ่า
อย่างนี้นะครับคือว่าสมสมมุติว่าเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราใช้ไฟอยู่ที่ สี่ร้อย หน่วยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าใบแจ้ง
ค่ะ
ค่าไฟฟ้าเดือนกรกฎาคมหรือสิงหาเนี่ย
อืม
น้อยกว่า หรือเท่ากับ สี่ร้อย หน่วย ก็จะคิดค่าเท่ากับที่จ่ายจริงสมมุติว่าใช้แค่สองร้อยหน่วยก็คิดแค่สองร้อยหน่วย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจ่ายสี่ร้อยหน่วยพอดีก็เป๊ะเท่าเดือนฐานก็จ่ายสี่ร้อยหน่วย
อืม
แต่ถ้าเกิดการที่จ่ายมากกว่าเดือนฐานก็คือจ่ายมากกว่าสี่ร้อยหน่วย สมมุติว่านะครับก็มีเคสว่าถ้าใช้ไม่เกินห้าร้อยหน่วย
ค่ะ
นะครับถ้าจะเกินห้าหน่วยสมมติใช้ห้าร้อยหน่วยเป๊ะ ส่วนต่างก็คือหนึ่งร้อยหน่วยเนี่ยได้ใช้ฟรีก็จ่ายเท่ากับเดือน
อืม
ร้อยหน่วย
แต่ต้องไม่เกินห้าร้อยนะ
ครับ
อ่า แต่ต้องไม่เกินห้าร้อยนะอ่า
ใช่เคสกรณีที่ไม่
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเดียครับเคส
อันนี้
เคสที่ไม่เกินห้าร้อยหน่วยนะครับก็คือส่วนที่เกินฟรีก็จ่ายแค่สี่ร้อยหน่วย
ค่ะ สี่ร้อยหน่วยเท่ากับเดือนกุมภา
แต่ถ้าจ่ายที่เกินพันหน่วยสมมติว่าจ่ายจ่ายไม่เกินเคสที่สองนะครับ
ค่ะ
เคสที่สองกรณีที่สองก็คือจ่ายไม่เกินพันหน่วยก็คือสมมุติว่าจ่ายเก้าร้อยหน่วย
อืม
จ่ายเก้าร้อยหน่วยเออเออสมมติใช้เก้าร้อยหน่วยใช้เก้าร้อยหน่วยก็คือส่วนที่เกินเดือนฐานฐานเราสี่ร้อยส่วนที่เกินคือห้าร้อยหน่วยห้าร้อยหน่วยเนี้ยจ่ายแค่ครึ่งหนึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อื
นะครับ
ม
บวกกับเดือนฐานก็คือสี่ร้อยหน่วยเพราะฉะนั้นก็คือสี่ร้อยบวกกับห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของห้าร้อยก็คือสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
ก็เป็นหกร้อยห้าสิบหน่วย
อ่าค่ะ
นะครับนะครับ
ค่ะ นี่นะคะ
ครับทีนี้กรณี
เห็นชาร์ตด้วยเป็น
กรณีที่
เป็นชาร์ตที่ที่ทำให้เราเข้าใจง่ายขึ้นอืม
การบ้านจะน้อย อ่าจะทีนี้บ้านบ้านบ้านที่โตขึ้นนะจะใช้มากกว่า หนึ่งพัน หน่วยละ สมมุติกรณีว่าใช้สัก หนึ่งพันสองร้อย หน่วย
ค่ะ
นะครับส่วนที่เกินเนี่ยจากแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
พันสองร้อยหน่วยเกินมาจากเดือนฐานสี่ร้อยหน่วยก็คือเกินมาแปดร้อยหน่วย
ค่ะ
แปดร้อยหน่วยเนี่ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือห้าร้อยหกสิบหน่วยก็บวกกับเดือนฐานอีกสี่ร้อยหน่วยก็จ่ายแค่ห้าร้อยหกสิบหน่วยอ่า
สี่ร้อยหน่วย อ๋อค่ะค่ะ
ครับ
นี่เขามีวิธีคิดของเขาแบบนี้เนี่ยนะคะ ทีนี้การคิดเป็นตัวเงินอย่างเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันจะลดได้สักกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยถ้าเกิดว่าจะให้เข้าใจง่ายขึ้นไปอีกเนี่ยค่ะ ท่านขา สมมติจ่ายค่าไฟเดือนละประมาณ สองพัน บาทอย่างเงี้ย มันจะลดประมาณสักเท่าไหร่อะคะ ท่านรองผู้ว่าคะ
เอ่อคือผมไม่คิดเป็นตัวเงินนะครับเพราะว่ามันจะมีค่าไฟฟ้าเราต่อหน่วยเนี่ยไม่เท่ากันเราจะเป็นอัตราก้าวหน้าแต่อยากจะให้ดูเป็นนะคุณเดียครับ
อืม ค่ะ
นะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ในใบเสร็จในใบแจ้งค่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยเราจะมีรายละเอียดอยู่ชัดเจนเลย
อ่า อืม
นะครับว่าอย่างเช่นสมมติว่าในตอนล่างของใบแจ้งค่าไฟในส่วนท้ายเนี่ยก็จะมีประวัติการใช้ไฟ เดือนกุมภาพันธ์ซึ่งเป็นเดือน
ค่ะ
ที่น้องประชาชนก็จะดูได้เลยว่าเดือนฐานของท่านกุมภาพันธ์ฉันใช้ไฟเท่าไหร่แล้วในใบเสร็จเราก็จะบอกไปว่าได้ไฟฟรีเนี่ยเท่าไหร่
อืมอืม
นะครับแล้วค่าไฟฟ้าคิดเนี่ยนะครับคิดเท่าไหร่ก็จะมีแบบบอกว่าค่าไฟเราคิดเท่าไหร่แล้วก็บอกด้วยหักด้วยส่วนลดเท่าไหร่ยังคงเหลือที่พี่น้องประชาชนจะต้องจ่าย
ค่ะอืม อ่าได้ได้ต้องดูรายละเอียดจากใบเสร็จอาจจะต้องศึกษากันหน่อยนะคะแต่ก็ไม่ได้เข้าใจยากเกินไปนะคะถ้าไม่เข้าใจก็โทรไปถามได้ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนาะ
เท่าไหร่ นะครับ ครับไม่ยาก ครับครับครับ
ค่ะค่ะ ขออีกนิดนึงตอนนี้กรณีที่คนอาจจะแบบเครียดนะคะบางทีเนี่ยแม้กระทั่งจะลดค่าไฟแล้วฉันก็ยังไม่มีเงินจะไปจ่ายเลยตรงนี้ค่ะเราจะไปพูดคุยเจรจาหรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมีนโยบายยังไงช่วยเหลือประชาชนได้ยังไงสำหรับคนที่แบบไม่มีกระตังจริงๆอ่า
ครับการไฟฟ้าส่วนภาคเราตระหนักถึงความเดือดร้อนของ ภาวะโควิดนะครับที่ว่ามีรายได้น้อยเนี่ยนะครับหรือไม่มีรายได้ในส่วนของค่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยทางการไฟฟ้าส่วนภาคเรามีนโยบายชัดเจนว่าเราไม่มีนโยบายที่จะไปงดการจ่ายไฟหรือถอนคืนมิเตอร์
อ่า ค่ะ
แต่ว่าเราขอว่า คนซึ่งมีปัญหาไม่สามารถที่จะมาชำระค่ากระแสไฟฟ้าได้ขอให้ติดต่อกับการไฟฟ้าส่วนภาค
อืม
ขอผ่อนผันการชำระ นะครับค่าไฟนะครับยื่นการยืดระยะเวลาการชำระไฟไปก่อนได้นะครับแต่ว่าถ้าพี่น้องประชาชนคนที่พอมี
ค่ะ อืม
ครับก็ขอความร่วมมือว่าช่วยกันชำระค่ากระแสไฟฟ้าด้วยนะครับส่วนที่ท่านที่มีความเป็นจริงๆก็ขอผ่อนผันกับเราได้นะครับเราจะไม่งดการจ่ายไฟ
ใช่ เนาะ
อย่างแน่นอนครับผม
ได้ค่ะ ไม่มีนโยบายยกหม้อแน่นอนของกฟผนะคะอ๋อได้ค่ะ
ครับ แน่นอนครับ ขอให้ไปคุยกับพนักงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับในพื้นที่ของท่านได้เลยครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะแล้วก็ต้องไปคุยกันดีๆด้วยนะนะคะอย่าเครียดเนาะเออนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะท่านรองผู้ว่าค่ะเป็นกำลังใจเราจะฝ่าวิกฤตโควิดไปด้วยกันนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับจะจัด
นี่นะคะเรื่องของค่าไฟนะคะเอาไปดูใบเสร็จนะคะแต่ชิดเชื่อว่า